พวกเธอเคยได้ยินคำนี้ไหม Man can move the mountain for the woman. ผู้ชายสามารถย้ายยกภูเขาทั้งลูกเพื่อผู้หญิงคนเดียวได้นะ หรือแม้กระทั่งแบบผู้ชายสามารถถล่มเมืองหนึ่งเมืองด้วยความรักได้ มันเป็นคติความคิดที่ได้มาตอนที่พี่แบบมีความรักครั้งแรก ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่คนที่พี่ชอบเนี่ยเคยคุยกันทุกวันหรืออยู่ดีๆเขาก็เงียบหายไปเป็นคนอังกฤษนะคะ ก็คุยกันทุกวันทุกวันนะคะ แล้วก็มีการ plan ที่จะมาหา ก็จะมีความรู้สึกว่าหายไปไหนอะไรเงี้ย เราก็จะรอคอยเขารุ่นพี่ผู้ชายนะคะ ที่ทำงานเขาก็เลยถามว่าทำไมแฟนเธอไม่มาเขาบอกเราก็บอกเหตุผลเขาว่าเนี่ยเขาบอกว่าเออเขามีปัญหาเรื่องงาน เขาบอกว่าเขาไม่ค่อยมีเวลา เขาบอกว่างานเขาเยอะงานเขายุ่ง ด้วยความที่ตอนนั้นเราไร้เดียงสามากเลย เราเชื่อทุกคำที่เขาพูด รุ่นพี่ผู้ชายนะคะสองคนนั่งคุยกัน แล้วก็เราก็อยู่ในในในวงนั้นแหละ แล้วเขาก็เลยพูดว่า man can move the mountain for the woman ผู้ชายอะเวลามันรักอะมันทำได้ทุกอย่างแหละ มันทำได้ทุกอย่าง พูดให้คิด เขาบอกแค่เนี้ยพูดให้คิดว่าผู้ชายเวลาที่มันรักอะมันทำได้ทุกอย่าง มันสามารถถล่มเมืองทั้งเมืองก็ได้ มันสามารถย้ายภูเขาทั้งลูกก็ได้ แค่มันได้มันได้เจอผู้หญิงที่มันรัก หรือว่าแค่มันได้คุยกับผู้หญิงที่มันรัก เพราะฉะนั้นเธอต้องเอาไปคิดเองแล้วแหละว่าผู้ชายที่เธอคุยด้วยนะปัจจุบันเนี่ยเขาจริงจังกับเธอแค่ไหน พี่ให้คำแนะนำเธอได้เท่านั้น นี่คือแบบเป็นคำของรุ่นพี่ผู้ชายนะคะ ที่เขาบอกตอนที่เขารู้สถานะความสัมพันธ์ของของเราเนี่ยว่าเป็นแบบไหน กลายเป็นว่าพอเราได้สติจากการเตือนของรุ่นพี่เขานั้นอะเราก็เลยมานั่งพิจารณาเออจริงๆว่ะคือผู้ชายมันสามารถทำอะไรก็ได้แหละ มันจะทำอะไรก็ได้ที่ได้อยู่กับคนที่มันรัก ได้คุยกับคนที่มันรัก ได้ใช้เวลากับคนที่มันรัก เพราะฉะนั้นเนี่ยทฤษฎีนี้ใช้ได้ทั้งผู้ชายไทยและผู้ชายต่างชาตินะคะ ทั้งสายฝอแล้วก็คนไทย เพราะว่าคนที่ให้คำแนะนำพี่เนี่ยเป็นผู้ชายไทยนะคะ เป็นรุ่นพี่ผู้ชายไทยที่ทำงานด้วยกันสองคนนะ ถ้าเกิดว่าพวกเธอกำลัง stuck อยู่จุดใดจุดหนึ่งของความสัมพันธ์ที่แบบงงงวยอ่ะ ให้จงท่องคำนี้เสมอเลยว่า man can move the mountain for the woman he love ก็คือผู้ชายสามารถย้ายภูเขาทั้งลูกได้ เพื่อผู้หญิงที่เขารัก ถ้าเขารักเราอ่ะ เขาทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เรามาอยู่แล้วแหละ มันแค่นี้เลย